เฮาสิมีเทคนิคอิหยังที่ว่าเฮาสิเอามันแค่นั้น นี่ อันนี้คือเหยื่อปลอม หลักๆ แล้วตายตอกครับ <laughs> ตอกเข้าถึงหม่องใดอะ คือว่ามีสิทธิ์ดับอะ หนูทางบ้านพี่น้องจักหน่อยก็ดับครับผม เชื่อผมนี่ <laughs> บัดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับไอ้เทคนิค ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เฮาสิศึกษาและเรียนรู้ครับผม หน้างานลุยเลยพี่น้อง เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ตาย เบิ่งผลงานบ่าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวดินอีสานตามฤดูกาลนะครับ มื้อแลงบ่าวดินว่าจะพาพี่น้องเอาคู่กาย ตอกคู่กายบ่าวดินไปหาเคาะสนิมจักหน่อยครับผม เพราะว่าปีที่แล้วบ่าวดินสั่นแต่ตอกไม้อย่างเดียวเลย สั่นแต่ตอกไม้ที่ว่าสิส่งให้ FC คือว่าสิเจิม เจิม เจิมไปถ่า เจิมไปถ่า บ่ได้บายคู่กายเลยครับผม อาชีพหลักบ่าวดินก็สิค้าขายนะพี่น้อง ค้าขายครับผม แล้วก็เวลาหลังจากค้าขายว่างๆ ไม่ค่อยจะได้ออกล่าครับผม อ๋อ เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวดินพาไปหาสั่นตอกพี่น้อง เดี๋ยวพาไปออกล่าครับ หาล่าหนูกัน เจอกันมื้อแลงครับผม เรื่องหมายบ่าวดินก็ส่องหาตามไอ้ป่าข้าวครับผม <laughs> ป่าข้าวคือเก่าแหละ เพราะว่าบ้านบ่าวดินนี่เป็นป่าข้าวตายแล้ง ป่าข้าวเหี้ยหลายนะครับ ป่าข้าวที่ว่ามีแต่หญ้าล่ะไป แต่เกี่ยวบ่เข้าว่ะ <laughs> ไปลุยครับผม ออกล่านำบ่าวดินครับผม หาสั่นตอกกัน แต้มแรก แต้มแรก เคาะสองเทื่อ แต้มแรกพี่น้องผม หองกะลงเลยครับ หองกะลงมา นี่หองแต่ย่างมานี่ เนี่ยผม ย่างกะย่างนำร่องจังซี่เด้อพี่น้อง <laughs> ขยับถืกหม่องครับผม ขยับถืกหม่อง นี่มายืนอยู่นี่ เห็นแต่โผล่มาเนี่ยนะ เนี่ย ขยับสองสามเทื่อเนี่ยครับ เต้นออกมาเลยครับผม เต้นออกมาเลย แต้มแรกงามๆ ครับผม <laughs> ยังไง มื้อนี้พาคู่กายออกมาขัดสนิมนะครับ คู่กายบ่าวดิน เห็นปะ สีไม้นี่ อายุการใช้งานเกิน 8 ปีครับผม เห็นปะ มันสิออกมาเป็นสีนี่ครับผม นี่ สวยๆ ครับ เดี๋ยวเบิ่งในถุงพี่น้อง บักอากคือเก่าครับผม แต้มแรกสวยๆ เนี่ยพี่น้องผม ยังใหญ่คือเก่าครับผม หนูยังมันอยู่นะพี่น้อง มันคักเลยครับ ไอ้ผู้เฒ่าปิ้งหวานน่ะ ผู้เฒ่าปิ้ง โอ้ มันหยาบๆ มันว่าแม่นหน้าหนาวครับผม การพี่น้องสิเช็คอาการหนูนะครับ เช็คอาการหนู เฮาขยับเบิ่งบ่โดนครับผม ถ้าแม่นหม่องใดที่ว่ามันมีหนูฮ้องใส่นะ อันนั้นก็ลองตื้อสักพักหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าหนูไอ้ที่มันสิมีอาการน่ะ มันสิขยับครับผม ขยับเข้า ขยับเข้า ขยับเข้าตลอดครับ มันสิบ่ขยับออกเลย ถ้าตอกบ่าวดินน่ะ ถ้าพี่น้องสั่นเป็น มันสิขยับเข้า ขยับเข้า ขยับเข้า ที่เหลือก็สิได้บ่ได้ก็อยู่ที่การยืนตำแหน่ง การยืนตำแหน่งกับเฮาต้องอ่านว่าหนูขยับทางนี้ นี่สมมุติว่าขยับทางนี้เนาะ นี่ ขยับหม่องนี้เนาะ หนูมันก็สิเข้ามาเหลี่ยมนี่ นี่ ให้เฮาแยงลัดไว้ครับ นี่แยงกาดลัดไว้ คือจั่งบ่าวดินสั่นทุกคลิปครับผม นี่ให้เฮาแยงกาดเลย แยงกาด ถ้ามันขยับทางนี้ เฮาก็แยงกาดทางนี้ ถ้ามันขยับพุ้น เฮาก็แยงกาดทางพี้ครับผม แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่ว่ามันสิข้ามมาทางนี้ก็ได้ หรือว่าข้ามไปทางพุ้นก็ได้นะครับผม หนูเอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ หน้างานเท่านั้นเลยครับ ที่ว่าสิสอนเฮา แล้วก็บ่าวดินก็สิแนะนำเต็มที่ครับผม สำหรับพี่น้องที่เอาตอกนำบ่าวดินไป บ่ต้องห่วงครับ เอฟซีผม ดับแนวแท้หนู <laughs> เอา บ่แม่นหน้ามันนี่ก็ครับผม คลิปที่แล้วยิงไว้นี่ โอ้ มันหยาบๆ เมียว่าแซ่บปะนะ เอาจัดให้ เบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวดินสิได้จัดจักแต้มนะครับ ออกมาเวลาเก่าครับผม เวลาเก่า 3 ทุ่ม ก็สิย่างเต็มที่ก็บ่น่าจะเกินเที่ยงคืนนะครับผม 4-5 ทุ่มเที่ยงคืน ไป ลุยต่อพี่น้อง นี่ครับ หมายเฮาสิบ่สามารถรู้เลยครับว่ามันมีหนูบ่มีหนูพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งอาการหนูเป็นหลักครับผม สำหรับบ่าวดินนี่สิเอาอาการหนูเป็นหลัก แล้วก็ยามย่างครับ นี่ ย่างจั่งซี้เด้อ เห็นบ่ ก็สิพยายามบ่ค่อยย่องเข้าเพิ่นพอปานใดครับ แต่ว่าก็ช่วงเอาหนูก็จำเป็นครับผม เข้ามันใหญ่ มันบ่แม่นยามมันนะครับ สั่นเบิ่งบ่มีอาการก็ย้ายครับผม ย้ายไปเรื่อยครับ เพราะว่าเฮาบอกบ่ได้เลย หนูมันบ่มีฮอยกัดครับผม คือว่าอาศัยหนูอยู่ในคูอะออกมา หนูบ่มีฮอยกัดเลย ค่อยย่างครับผม มันสิเหยียบเข้าเพิ่นหลาย <laughs> ยังโหด ฝนลงเม็ดครับผม ฝนลงเม็ดพี่น้อง เรื่องการสั่นตอกนี่ก็ให้พี่น้องคิดซะว่ามันเป็นไอ้เหยื่อปลอมนะครับ มันเป็นเหยื่อปลอม มันก็บ่แม่นว่าไอ้เฮาสิได้โตมันง่ายๆนะครับ แต่ว่าเฮาสิมีเทคนิคอิหยังที่ว่าเฮาสิเอามันแค่นั้น นี่ อันนี้คือเหยื่อปลอม ถ้าฝนลงเม็ดแฮงคักหลายก็น่าจะพาถอยครับผม ใส่บ่วงนี่ได้กินยากครับผม แต่ว่ากลับนี่ก็ได้แน่อยู่ หลักๆ แล้วตายตอกครับ <laughs> ตอกเข้าถึงหม่องใดอะ คือว่ามีสิทธิ์ดับอะ หนูทางบ้านพี่น้องจักหน่อยก็ดับครับผม เชื่อผมนี่ <laughs> บัดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับไอ้เทคนิค ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เฮาสิศึกษาและเรียนรู้ครับผม หน้างานลุยเลยพี่น้อง การสั่นตอก มันสิเป็นลักษณะนั้นครับผม ว่าฟ้าฮ้องบุ้มๆ อยู่ แต้มสอง ย่างมาพ้อไอ้นี่ครับ ย่างมาพ้อฮอยกัด เดี๋ยวส่องให้เบิ่ง เทิงฝนกะรินครับผม จัง เนี่ยครับ พี่น้องเห็นบ่ ได้เบิ่งดี ฮอยกัดเข้าครับผม ฮอยหนูกัดเข้า ผมก็มาเห็นนี่แหละ โอ้ มันก็บ่แม่นยามมันนะครับ มันบ่แม่นยามมัน แล้วก็หนูมันอยู่ทั่วครับ มันบ่ได้อยู่นำคู มันอยู่ทั่ว โตงามคือเก่าครับผม ได้เบิ่ง แต้มสองพี่น้องผม แต้มสอง ออกมาหาสั่นตอกเล่นครับผม ซามง่วง เนี่ยพี่น้อง สองหางครับผม <coughs> สองหางสวยๆ เหมือนเดิมครับผม <laughs> พอได้แก้ว เนื้อกำลังสิอวยหน้ากลับบ้าน กำลังสิอวยหน้ากลับบ้านแล้ว เพราะว่าฝนมันลงเม็ด ฝนมันลงเม็ดครับผม แล้วก็มันบ่มีหนู บ่เห็นหนูเด้ เห็นหนูน้อยตัวเดียวครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่ม ตั้งแต่ 3 ทุ่มฮอดเดี๋ยวนี้แหละ เก็บเพิ่มอีกหนึ่งครับผม เก็บเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามหางพี่น้องมื้อนี้ ฝนมันรินครับ เลยบ่เอาช็อตถ่าย ถอยของแท้แล้วครับบัดนี้ <laughs> ป่ะ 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 ดึกแล้วครับ หมากอากอีกคือเก่าครับพี่น้อง เอาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ